กัดก่อนฮัลโหล ไอ้แปะไอ้ตัวไอ้ชื่ออะไรวะ
สวัสดีค่ะ
คนคุย
อ่าติดเปล่าติดเปล่า
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์อยู่
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
แล้ว
ได้ยินไหม
ไม่พี่ยืนอยู่อย่างเงี้ยได้ยิน
จ้า
ติดติดลูกได้ยินละ
ได้ยินไหมพี่
คือแม่แม่โอ้โหลายคอยเลย
เสื้อแม่แม่ทิ้งไม่ได้เด็ดขาดลูกค้า เอฟ ได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะประมาณสองร้อยตัวต้นทุนประมาณสิบบาทค่ะเสื้อสาวอวบทรงสวยตัวนี้เน้นใหญ่นะลูกค้าค่ะ
อ่ะ
เน้นใหญ่นะ อืม
อุ้ยแซ่บนะ
เน้นใหญ่นะเสื้อแฟชั่นแม่อุ้ยมันเอียง เสื้อแฟชั่นนะคะเอียงเปล่าหนูดูสิ
นี่
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมเสื้อแฟชั่นนะพี่นะ ต้นทุนประมาณสิบบาทเท่านั้นเองป้ายโลสต็อกให้อยู่เลยนะเต็มเลยมานะ
ค่ะ
หอม
ดูทุกตัวพิสูจน์กลิ่น
รายๆจ้า
พิสูจน์กลิ่นโดยโสภา เรามีฝ่ายพิสูจน์หลักฐานให้พี่เป็นอย่างดี
นี่ค่ะ
แม่จะบอกว่าทรงเชิ้ตอย่างเงี้ยใส่สวยถ้าแบบว่า
กับกางเกงยีนเนี่ยอย่างของพี่เปิ้ล
เออบางทีเขาใส่แล้วมันดูแบบภูมิฐานเนาะ
สวยเลย
นี่
กระเป๋าคุณนายสักหนึ่งใบแล้วเดินแบบ กุลักกุเหล สวยไม่รู้ชอบเอาก่อน สวยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแม่นะใครเอาตัวรีวิวหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะไป
ค่ะ อ่า
เปิดกางเกงเอวยืดไหมคะ
กางเกงเอวยืด
เดี๋ยวเปิด
ตัวไหนดีแม่
เปิดรถตัดเลย
โลตัสมีหรอ
หนึ่ง
ไม่กี่ลูกลูกขายจองหมดแล้ว
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเท่าไหร่นะคะพี่เปิ้ล
สี่ลูก
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์
พัน หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะนี่เนาะกระสอบนี้นะคะ
ตัวรีวิวกระสอบใหม่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์จ้ะ
ให้ดูทุกตัวเลย
เปิดบ่อยมาก เอส ซี เนี่ยเปิดแล้วเปิดอีก
นี่ค่ะ เอส ซี สาวอวบค่ะ
งานเป็นงานขายดีนะพี่นะ ขายดีเลยแหละรวมผ้าทุกอย่างนะคะลูกค้าคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้มีทุกผ้าใส่สวยเหมือนกันหมด
นี่ฟอง
แดดไม่ลงหรอกพี่โต้ง
สวย
ขยับเข้ามางั้นงั้นตรงนั้นมันโล่งไง
สีขาว
ขายดีกว่าคนอื่นนะ
อกสตาร์ทนะลูกค้าตั้งแต่
ร้านเราขายดี
สามสิบแปดขึ้นไป แต่หนูรุ่นหนูว่ารุ่นเนี้ยอกสตาร์ทสี่สิบขึ้นได้เลย
อยู่ได้เปล่าสบายเปล่าอยู่สบายเปล่า
อะไร
สบายเปล่า
ทำไมสบายไหม
เออ
อยู่
อยู่อยู่
ใครวะ
อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม
อยู่อยู่ก็ถามหนูว่าสบายไหม
เออ
อยู่ได้ไหม
อะไรวะอยู่ดีๆก็สัมภาษณ์เออ
ได้
ลืมไงลืมสัมภาษณ์
<laughs> สัมภาษณ์กันลืมลืมถาม
เออ แม่นี่
พอคิดปั๊บก็เออตามไปเลยก่อนลืม
ก็เลยพูดออกมาเลย
เออ เป็นคนยังไงตามไม่ทันนะที่นี่ไม่ค่อยมีใครเต็ม นี่ลูกค้าคุณหญิงคุณนายนะ หนูใส่ได้เลย
ตัวมัมใส่แล้วเป็นตัวมัม
โอ้ย
คือแบบว่าเมียท่านพูดมาเลยอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้รู้อยู่
ใส่ไปเก็บ เก็บแชร์
บอกเลย
โอ้
ลงลงตลาดคุณแม
พอขึ้นหุ่นแล้วสวยมาก่
มาซื้อผักอะไรก็ต้องต้องจัด
เออแน่นอน
อู้
ใส่แล้วดูแบบคุณหญิงคุณนายเลยนะ
นี่ นี่นะไม่เธอชอบ
แม่เธอชอบ
แม่แม่เราชอบเว้ยงานปักงานอะไรอย่างเงี้ย
นี่จ้ะ อันนี้
งานปักเราชอบนะ
ถ้าแม่ร้อนก็เซ็กซี่นิดนึง
เราก็ชอบ
เอ อ
งง
แบบภาพรีวิว
ลูกค้ามีทุกผ้าเลยนะ มีทุกผ้าเลย อันนี้คอบัวไหมน่ารักชีฟองแดงนะ
สำหรับลูกนี้นะคะใครรับก็หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะลูกรีวิวเนาะ
ใครเอาบอกมาเลย
อ่านี่
ใครรับคอมเมนต์ได้เลยนะ
ใครเอาบอก
เอาเยอะ
คะ
เอาเยอะยังไง
ลดเยอะ
เออ
ดังๆหน่อยลดเยอะ
ลูกไม้สีแดง ลูกไม้สีแดงทั้งตัวแม่ใส่ออกงานได้นะเนี่ยเอาจรวด
นี่สวยมาก
ใช่ งานแต่ง
อ่ะ
งานแต่ง
ผมนึกว่ากลับไปเก็บที่บ้าน
งานบวชอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่ของคริสโตเฟอร์แบงค์ด้วย โอเคเอาลูกค้า
เอา สวยมาก
แบรนด์ก็มีนะ อ๋อไม่ต้องก็ได้
ไปด้วย
โอ้ ซิลเนี่ยลูกค้าป้ายสก๊อกเต็มเลย มีทุกผ้าเลย ตัวนี้เป็นซิลนะคะ ทรงยาวด้วย
นี่ค่ะ
มีทุกผ้าโสภาแขวนไม่ทันแน่นอน
อืมไวอยู่แล้ว
นี่ลูกค้าทรงเชิ้ตอย่างเงี้ยสวยนะ บางคนแบบใส่
เนี่ยของหนูก็เชิ้ตสวยด้วย
แล้วแต่ชอบนะหลากหลายสไตล์เป็นว่าพี่อะเอาไปกระสอบเดียวขายได้ทุกกลุ่มลูกค้านะคะ มีหลายผ้าให้พี่เลือกด้วยนะ
พี่อ้อดีจ้า
แขนสั้นแขนยาว พี่อ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แขนยาวอย่างนี้พี่พี่ขายแบบพี่พี่มุสลิมพี่อิสลามได้นะคะ
พี่พัฒน์จ้า
พี่เขาจะชอบมาก
สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะที่มึงเข้ามาใหม่เนาะ
อุ๊ยอ๋อตัวนี้มีซับสองชั้น
ดู ดูเขาส่งโยนมาน่าจะชอบแบบนี้ ตัดออย
<laughs>
โสภาเรียกตัดอ้อยนิสัย มันสวย
นี่ค่ะ
อันนี้ของแสกค่ะ เป็นลูกไม้เลยอน
สบายสบาย
เดี๋ยวเปิดงานอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวหนูเปิด
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
มันเปิดแล้ววะ งานสบายสบาย
เสื้อสาวอวบ SD กับอะไรนะที่แจ้งลงไปในกลุ่ม
เสื้อไหมพรมถัก
อ่าไหมพรมถักกับอะไรนะคะสแลกหญิง
สแลกหญิงค่ะ
อ่าแม่ เพราะว่ามีลูกค้าอยากดูสแลกหญิง
นี่จ้า นี่ค่ะ
ไหมพรมถักเรายังไม่เคยเปิดนะ
เสื้อสบายสบาย
ตัวนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเป็นป้ายแอปเปิลเนาะ
อันนี้แบบได้ทั้งแบบใส่ออกงานนะคะแล้วก็ใส่อยู่บ้านสบายๆได้เลยแล้วก็เหมาะสำหรับแบบแดดประเทศไทยมาก
ใช่ บ้านเรามันร้อนแม่
ตอนนี้ร้อนนะไปนึง
ใช่
ไม่
ร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วย
เอาพัดลมก่อน
นี่ค่ะ
เฟดกอรี่ค่ะ สวยมาก ตัวนี้สวยนะลูกค้า ขายดีอะ SD มะพร้าวลูกค้าหลายคนชอบอันนี้ใส่ไปทะเล
มอสซิโม
มอสซิโมมอสซิโมมีช็อปอยู่ที่เห็นอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสอง
แต่มันไม่ได้ใหญ่มากเลยพี่นะ มันก็ใหญ่กลางๆเหมือนกัน เหมือนจับ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะดูสิ
แต่อย่างเงี้ยถ้าเทียบกับจับมือกับเออ
ก็เหมือน
อันนี้ใหญ่กว่าจับมือนะ แม่ คุณนาย ต้องเวลายืนต้องทำขาหักนิดนึง
<laughs>
ขาตรงๆไม่ได้ต้องยืนขาหักนิดนึงไม่งั้นอ่ะมันดูแข็งไงเนี่ยลูกค้าผ้าอย่างเงี้ยเวลาพี่เลียดอกมันจะกว้างกว่าเดิมประมาณหนึ่งหนึ่งนิ้วนะคะแต่ว่าไอ้ป้ายอย่างเงี้ยเยอะอยู่นะคะยางอย่างนี้ก็ยังอยู่ถ้าของเก่ายางจะไม่อยู่แล้วเนาะไอ้ตัวช่วยแขนเนาะสวยมาก
นี่จ้ะ
มากมีทุกแนวมีทุกแบบ หลากหลายสไตล์
ไปตอนนี้สวยจัง
วันนี้เปิดบ่อยอ่ะไปไวหน่อยก็ได้นะจะสามโมงนะแม่อยากให้ส่งทันนะคะ
นี่ค่ะ
รับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะพี่รับรีวิวแจ้งได้เลย
อ๋อนี่ขึ้นไปแล้วสามพัน นี่ขึ้นไปแล้วสองพัน
ขึ้นของกันงุบงิบงุบงิบเลยวันนี้ลูกค้า
เอ๊ะสามไปแล้วเนี่ย
อันนี้ฉลุขาวทั้งตัว
เมื่อคืนมาต้องคืนเลย
ใส่นี่ค่ะ
ลูกค้าต้องการต้องคืนก็คืนให้ได้
อะไรครับลูกค้า พูดอะไรงุบเงียบงุบเงียบ
เมื่อวานเนี่ย
นี่
สี่ทุ่มอะเหรอ
อ๋อ
อ่าลูกค้าเขาอยากได้ของ
ถ้าลูกค้ามาดึกก็
คือต้องการบอก
คืน
โสภาบอกว่า
ลูกค้าหรือว่าต้องการบอกพี่หรือว่าอะไร
อ่า ผมบอกต้องการบอกพี่
พี่อ้ออยากดูอะไร
ก็ตอนกลางคืนผมก็ทำงานนะ
พี่อ้อบอกขอดูไม่เคยได้ดู
อะไรจ๋าพี่อ้อยอยากดูอะไรอ่ะ
พี่อ้ออยากดูอะไร
พี่อ้อยอยากดูอะไร
นี่จ้ะ
ต้องการบอกลูกค้าตอนคืนว่าต้องการ
สีแดงในตาราง
มีงอนกลางอากาศ
ของก็บอกได้
เอองอนกลางอากาศพี่อ้ออยากดูอะไรวะ
ไม่มีปัญหา
สารอาจจะไม่ถึงหนูพี่อ้อ ดูหยัง
กำลังทำกับข้าวเฮ้ยพี่ลืมบอก
นี่อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ตะคะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะลูกลูกไม้เขาก็เรียกว่าลูกไม้น้องพี่
ซีทูเหรอ
ใช่
เออ
ก็ใส่เสื้อกล้ามข้างใน
เสื้อในตัวเดียวเนาะอุ้ยพี่ใส่เสื้อในตัวเดียวเลยลูกสาวดำสีดำตัวเดียวแล้ว
ก็ได้
นี่นะไปชายหาดไปถ่ายรูปถ่ายอะไรนะ
แซ่บเลยค่ะ
นี่ค่ะ
มาเลย ว้าว
อันนี้ของเรนค่ะ ไปไวแล้ว
ไปที่กระดุมให้นะ เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดกระดุมให้นะ
อันนี้ปาดคอเหรอแม่
นี่ไง
ปาดคอเหรอแม่ทรงเดียวกันมะนี่ ชีฟองทั้งคู่ สวยนะลูกค้า สะดุ้งค่ะมาไปแล้วไว้แล้วเปิดบ่อยมาก
เยอะมาก
ก็สอบหนึ่งสองร้อยตัวพี่เปิดร้านไปเลยจ้ะแขวนแขวนราวแบบที่หนูแขวนได้อะสี่ห้าราว
เนี่ย ลูกเนี้ยไปตลาดยังไง
ขายได้
คนมาซื้อผักซื้ออะไรยังไงก็ต้อง
แน่นอน
เยอะนะนี่นะ
โดน
เอา
นี่จ้ะ มีทั้งแบบเชิ้ตด้วยแล้วก็ผ้าชีฟองด้วยโอ้ตอนนี้น่ารักจัง
แฟชั่น เห็นไหมน้องเขาชอบไม่เหมือนเราเห็นไหม
บอกเลยตัดรอยแน่นอน
ตัดน้อยแน่นอน
พี่อ้อบอกสั่งไปแล้วไม่รอแล้ว
อ้าว
<laughs>
รอไม่ได้นะ
งั้นสั่งมาได้เลยค่ะ สั่งมาได้เยอะๆเลย
งอนแล้วหนึ่งก็ดูอะไรวะเดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้เดี๋ยวหนูเข้าไปถามแอดมินให้งอนแต่ว่าสั่งไปเรียบร้อย
งอนงอนก็บอกงอน
คนนี้เปล่าเมื่อเช้า
แล้วงอน
พี่ออย ใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะคนลูกค้าชื่อ
ไม่ ไม่ ลูกค้าชื่ออะไรนะ
พี่อ้อยอันนี้พี่อ้อใช่ไหม
เรื่องยาวจัง
ออหรือออย
พี่อ้อก็มี
เมื่อเช้าที่มาพี่อ้อไอ้พี่อ้อย
พี่พี่อ้อยพี่อ้อยเมื่อวาน
พี่อ้อยมา
ชื่อเยอะเกินคล้ายๆกันมาก
หนูจะใส่ให้ดู
เออลูกสาวใส่ให้ดูสิคะยังไงคะอุ้ยหนูเป็นเดทได้เลยนะลูก
มันคือเดรสค่ะ
อ้าวเป็นเดท มาแล้วหนึ่งเออมันอาจจะเป็นเสื้อทรงยาวก็ได้
<laughs> นี่ไง
พี่อ้อบอกสั่งยืดอวบ
อ๋ออ่ะยืดสาวอวบอินซีเหรอโสภาไปดูลูกค้าปะ น้องมันขึ้นของไปดูลูกค้า
นี่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ไปดูลูกค้าก่อน
อ่า
พี่มองไม่เห็นหน้าเขา
นี่จ้ะ
น่าจะลูกค้าใหม่เนาะ
แดงมาก สวยนะลูกค้าขาสวยจริง ตัวนี้ขายดีพี่แอมพี่แอมอยู่ไหน มามาแล้วล็อตใหม่ หลังๆนี้ SD เข้าถี่มากเพราะว่านางอั้นมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วเนาะ เฮ้ยตัวนี้เก๋อะ คืออะไรปลดกระดุมได้กลางหลัง
เซ็กซี่ เซ็กซี่
เออไว้โชว์ตะขอเสื้อใน
ใช่ ใช่ เผื่อ เผื่อ เผื่อจะร้อนก็ถอดไปเลย
เออนะคะเป็นสไตล์มินิมอล
ที่รับลม <laughs> เป็นเสื้อแบบที่รับลมค่ะ นี่จ้า
โชว์ให้ดูทุกตัวได้ไปทุกตัวครบแน่นอน สั่งทันนะคะลูกค้าส่งทันก่อนก่อนกี่โมงพี่โต้งขาตัดยอดกี่โมงคะ
สามครึ่งเหมือนเดิมค่ะ
นี่ค่ะ
สามสามครึ่งนะวันนี้ลูกค้าได้สาม
ลูกรีวิวนะคะ ถ้าลูกค้ารับก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะตอนนี้น่าจะยังไม่มีใครรับใช่ไหมคะ
ตัวนี้น่ารัก
สนใจก็ เอฟ มาได้เลยนะคะ หรือว่าทักแชทได้เลยนะคะ เอฟในไลฟ์ก่อนได้เลยจ้ะ
ไปเรื่อยๆนี่นี่ลูกค้ามันเป็นดิ้นสีชมพูนะจะบอกว่าหนูอ่ะจะให้สิทธิ์ลูกค้าที่ได้หน้าไลฟ์ก่อนนะถ้าพี่ทักหลังบ้านหนูยังไม่ตอบ
ใช่
confirm อย่างเงี้ ย
F F ในไลฟ์ก่อนนะคะ
ต้องขอหน้าไลฟ์ก่อนนะ
แล้วก็แคปมาในแชทได้เลยค่ะ
อ่าเพราะบางทีเราเราตอบกันหลังบ้านเรางงพี่เราไม่รู้
เพราะว่าพอตอบอยู่อาจจะวุ่นๆในไลฟ์นะคะ เลยยังไม่ได้ตอบในแชทเนาะ ก็ เอฟ มาในไลฟ์ก่อนนะคะ ลายเสือ
แล้วแม่อย่าเพิ่งลบคอมเมนต์เด้อบางทีเราตามหากันไม่เจอ
รูปเสือ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ สตราม
ตัวนี้นะคะคือเป็นอวบใหญ่ไว้เลยนะแม่นะถ้าเทียบกับจับมือใหญ่กว่าจับมือนะคะรวมทุกผ้าเลยมีทุกผ้า
นี่ค่ะ
หลากหลายจ้ะ
นี่ค่ะ
เที่ยวได้ทำงานได้
ออกงานได้
เออ ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แล้วแต่เราลูกค้าลายสวยๆสีจัดจ้านจริง ต้นทุนประมาณสิบบาทไม่เกิน
เอาไปขายกำไรแน่นอนค่ะ
พี่จะขายสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยก็ได้นะ
ใช่ เพราะว่า
ขายได้ทุกตัวด้วย บางตัวขายเอาไปทำกำไรก่อน
ไปขายปลีกจริงๆได้ห้าสิบเลย
เอาไปทำกำไรก่อนตัวแบบที่มันจะต้องแพงอย่างเงี้ยลีนินอย่างเงี้ยแม่แม่ชอบก็ขายไปก่อน
ลูกเดียว
กำไรอยู่แล้วท่วมท่วม
กำไรจุกๆ
นี่นะคะท่วมท่วมลูกค้า เอส ดี นะคะลูกค้าหนึ่งในตองอูนะขายดีอยู่นะ
นี่ค่ะ
หนึ่งติด top top แบบ top สามเลยอะ ชีฟอง คละทุกผ้านะลูกค้าขาคละทุกผ้าเลย เนี่ยพี่เวลาขึ้นหุ่นจะสวยเสื้อผ้าพวกเนี้ยบางทีหนูดึงออกมาก็จะดูยากนิดนึง
ยับยับนิดนึง
โอ้ยนี่โอ้โหตั้งแต่ ตั้งแต่รีวิวมาเห็นตัวเลอะๆอย่างเงี้ยเลอะมากอย่างเงี้ยหนึ่งตัวหนูให้ดูหมดพี่ดูเลย แต่ปกติไม่เจอเลยนะใน เอส ดี อ่ะ งานกระสอบมีงานเสียเป็นปกตินะหนูก็โชว์ให้พี่ดูเลยนะ
มีค้าค้ากันไปนะคะ ลูกค้า
แต่เปิดมาแล้วเน่าหน่อเนี่ยยังไม่มีหรอก
นี่จ้ะ
ปกติงานขายได้หมดเนาะจะมีตัวเมื่อกี้อย่างเงี้ยนะหนูตีว่าเสียเลย เราก็โชว์ นะคะลูกค้า
อันนี้เป็นเสื้อคลุม
เยอะมากลูกค้า
เสื้อคลุม
เยอะจริงๆ เดี๋ยวถ้าตัวนี้ไม่ไปน่าจะไม่ได้เปิดลูกสองต่อแล้วล่ะ งอน
นี่ค่ะ
ลูกฉลุขาวสวยมาก
คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ
นี่นี่ค่ะดูคุณนายมากเลยเนาะเธอโอ้ฉันจะใส่ยังไงอะ
สวยสวยสวยตัวนี้สวย นี่ค่ะ สับสับ หมูสับ สับหมูสับไก่ เนี่ยจ้ะ
อืม
เดี๋ยว มีแบบหลากหลายแนวมาก
หลากหลาย
ก็คือลูกเดียวนะคะ ลูกค้าไปขายแบบ มีทั้งแบบใส่อยู่บ้านได้ แล้วก็ ไปเที่ยวออกงานได้เลยนะคะ
ได้หมดเนาะ
อันนี้เป็นแบบ เซซี่เซซี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเชิ้ตแต่ว่าเป็นแบบซีทูนะคะ ใส่แบบอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในนะคะ สวยมาก
ช่วยใส่นู่นก่อนใส่ตัวกลาง เดี๋ยวให้ช่วยหาตัว
สีดำครับ รามูรามูปัง
ได้ทุกแนวเลยนี่สไตล์แบบโบฮีเมียนก็มี
อันนี้ดูดิ อันนี้คือเซ็กซี่มาก ตัวมัมตัวมัม ใส่แล้วเป็นเจ๊เลย
คุณนายค่ะ นี่เจ้าของโรงเรียนเป็นผอ เป็นผอเป็นเมียท่านทูตเป็นเจ้าของโรงสี เป็นเจ้าของแพปลาอุ้ยกู
<laughs> ไปเรื่อยด้วยนะ นี่จ้า
ใส่แล้วราศีมันจับนะแม่
ถ้าราศีไม่จับคู่ก็จับค่ะ
ราศีมันจับเอ้ยพูดดีลูกสาว
นี่จ้ะ
ใส่แล้วเราจะไม่โสดต่อไป ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะเราต้องทำตัวให้สวยค่ะแม่
นี่ค่ะ
งามหยดย้อย เนี่ยสะดุ้งค่ะ สะดุ้งมีปักเงื่อมข้างล่าง
ผ้าผ้า
หนูชอบแบบสะดุ้ง
อ๋อแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใช่สะดุ้งค่ะ
อ๋อเป็นแบบเด้งๆใช่ไหม
ใช่เด็กๆๆสะดุ้ง ไปอะโลกนี่ซิลค่ะ ยังไงคะนี่คุณนายค่ะ
เซ็กซี่มาก
คุณนายเศรษฐีดูไบ
<laughs>
พีเอ
อันนี้
เศรษฐีดูไบค่ะแม่
อันนี้เสื้อ
มีสัตว์เลี้ยงเป็นจากัว
เห็นไหมมีหลายลุคเลยนะใน
บอกแล้วว่าจะ ยืนเป็นขาหัก
กระสอบเดียวเนี่ย
นี่ใส่แล้วมีสัตว์เลี้ยงเป็นจากัวทันที
หรือว่า
ยังไงคะ
จะซื้อไปใส่เป็นแบบใส่กรอบข้างในแล้วก็แบบเนี้ยได้เลย
เออเนี่ยขายแนววัยรุ่นยังได้เลย Gen Z ก็มา Gen X อย่างเราก็มี มีทุก Gen นะ
ตัวที่ชอบ
ตัวที่ชอบกับตัวที่ใช่ โอ๊ย เธอ ได้หมด เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย นี่ลูกค้านี่ก็น่ารักอันนี้แบบเรียบๆเนาะดูแล้วเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมากเลย
ชีน
โอ้ยน่ารัก
ชีอินค่ะ ซีอิน ซีอิน
ทำไมมันเยอะจังวะ
หนูรู้สึกว่าเยอะแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าตัวใหญ่บางทีมันก็จะหนักใช่ไหมแต่ว่านี่มันก็ค่อนข้างเยอะ
สอบมัน น้อยๆอะ ผ้ามันไม่ได้หนาไง ผ้ามันไม่หนาค่ะลูกค้าเพราะฉะนั้นมันก็ได้จำนวน
สำหรับแดดประเทศไทยต้องจัดลูกนี้แหละ
จริงๆอ่ะหนูตีกลมๆอ่ะสองร้อยนะคะบางทีได้เยอะกว่านี้ก็มี มันสี่สิบห้ากิโลขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยนะคะ โอ้ยน่ารักค่ะเธอใส่ไปนี่ ปรับ เออขายออกหมด ทรงยาวค่ะ แม่แม่ของเราต้องลายลายเท่านั้น
แบบงานตรงนะไม่มีแบบว่าหลุดเสื้อยืดมาไม่มีนะคะ โชว์ โชว์หมดทุกตัว เนาะ
เออ
นี่ค่ะ กระดุมข้างหน้า
ใส่เย็นๆสบายแม่แม่ค่ะสิบบาท อยากได้เยอะบอกมาเลย
ตัวละตกตัวละประมาณสิบบาทเองนะทุกคนเอาไปทำกำไรต่อแบบดือมาก อันนี้คลุมเสื้อคลุม
นี่คืออันนั้น
เสื้อคลุมตัวมา
กระตุกนิดนึงนะคะลูกค้าเวลามีสายเข้าเนอะโอ้ยตัวมัมค่ะแม่คุณนายสุดใส่เป็นกำมะหยี่เลยนะคะเป็นลายแบบ
ใช่ เป็นลายสวยมากเลยอะ
ลายราชนิกูลมากๆราชนิกูลสุดๆสีดำเวลาใส่กลางคืนแล้วมันดูแบบมีมิตินะเวลาเขาเรียกลุก
ดุดุ
เออ
ดุดุแต่ถ้าใส่กลางวันก็จะดูดแดดหน่อยนิดนึงนะคะ
ลึกลับหน้าซ่อนหา
นี่จ้ะ จะหมดแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจลูกรีวิวนะคะหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ เอฟ มาได้เลยจ้า
กระสอบใหม่ก็มีนะ
เอฟก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้กระสอบใหม่ก็ราคา
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับผม
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะ ลูกรีวิวจะลดสองร้อยบาทนะคะ นี่จ้ะ
สี่สิบห้ากิโลครับผมลูกค้าค่ะ
อยากได้ตัวนี้กระสอบนี้ก็ เอฟ ได้เลยค่ะ
ไม่เกินสามโมงครึ่งลูกค้าแจ้งยอดส่งวันนี้ทันนะคะแต่ถ้าเกิดเกินเราก็จะส่งเป็นวันถัดไป
จะเป็นจัดส่งพรุ่งนี้
อ่าวันถัดไปได้เลย ลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถส่งถึงได้มารับได้
นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ
ทั่วประเทศไปดูกันหนึ่งราว แล้วหนูเอากล้องนู้นออกเลยลูกหนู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 พาไปดู คนละกล้องนี่ลูกค้า ถามว่าขาย อันนี้ถูก ของนะคะ เอาประมาณนี้ ผู้หญิงคุณนายเขาใส่กันเสื้อสาวอวบ เอฟ มีราคาไม่ทันได้ที่สองนะคะ สวยผ้าสีสดมาก งานดีอ่ะใครรับรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณมาก